จาก story นกพงศกรที่เราเคยได้ทำข่าวไปบ่าวโจ้เกี่ยวกับเรื่องอยากมีนะ moment ที่มีแฟนอยู่เคียงข้างคอยคู่คิดแต่ติดที่ว่าลูกสาวไม่ให้มี
อืม
จาก story นี้ก็กลายเป็นประเด็นเลยนะแฟนคลับ FC ถามเข้าไปเยอะมากถามแม้กระทั่งไปถึงน้องอาอาย
ครับ อืม
จนล่าสุดเราได้เห็นคลิปหนึ่งน้องอาอายได้ออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้บ่าวโจ้
ครับ
ค่ะเพราะว่าน้องอาอายก็คือเป็นลูกสาวบุญธรรมของพ่อนกพงศกรนะคะที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากๆแฟนคลับ
อื ม
FC ก็รักมากๆจนอยากจะมีแบบอยากจะเข้าไปเป็นคุณแม่
อือหือ
อยากจะเข้าไปเป็นคุณแม่อาอายอยากได้แม่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วพอนะคะ
อื ม
story นี้เราก็เคยได้ทำข่าวไปและน้องอาอายก็ยังได้บอกอีกว่า น้องอาอายนะคะไม่เคยได้ห้ามคุณพ่อเลยนะ
ครับ
เพียงแต่คุณพ่ออยากมีก็คุณพ่อก็มีไปเลยก็เคยบอกพ่ออยู่เพียงในวันที่น้องทำการแสดงน้องก็ห้ามพ่อไปตาม
อืม
ที่ว่าพ่อห้ามไม่ให้มีแฟนที่ว่ามีคลิปหนึ่งที่วันนั้นน้อง
อืม
จะมีน้องผู้ชายมาก็คือเป็นลูกหลานนี่แหละเป็นน้อง เบคน้องเป๊กที่เป็นเพื่อนกับน้องอาอายอะค่ะเป็นหลานชายของคุณเอกวีรศักดิ์
อืม อืม
ได้ขึ้นเวทีมาทำให้น้องอาอายสกุณพรเนี่ยเสียอาการแบบเขินแล้วคุณพ่อก็ทำตามเหมือนดุห้ามลูกอะลูกสาวอะเนาะลูกสาวก็แบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอาหนูไปโรงพยาบาลหน่อย
อืม อืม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  อืม
จากคลิปนั้นก็เลยกลายเป็น story ที่บอสนกพงศกรได้ลงพอเกิดลง
อืม
story ปั๊บน้องอายก็ได้มาตอบพ่อแม่แม่ FC ที่ถามเข้ามาว่าจริงหรือที่หนูห้ามพ่อนกไม่ให้มีแฟน
อื ม ครับ
น้องก็บอกบ่ได้ห้ามจ้าแต่ว่าก็บอกพ่ออยู่ว่าคันพ่ออยากมีแฟนพ่อก็มีเลยเด้อ
อืม
พ่อนกก็ตอบหนูว่าพ่อบ่มีหรอกพ่ออยากอยู่กับอีหลา
อืม
ไม่ให้อยากอยู่ได้ไงลูกสาวน่ารักขนาดนี้
ใช่ครับ
อาอายสกุณพรน่ารักมากๆเป็นเด็กที่ช่างพูด
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กที่มากด้วยความสามารถเสียงดีเสียงมีพลัง
อืม
การแสดงเลิศการแสดงเลิศนะไม่ได้เรียนการแสดงแต่แสดงออกมาได้ทุกบทบาท
ครับ ครับ
รับได้ทุกบทบาทไม่ว่าจะโศกจะเศร้าจะร้องไห้จะหัวเราะจะตลก ได้หมด
อืม
สมแล้วที่มาเป็นลูกบอสนกพงศกรหัวไวหัวดีทันคน
ครับผม
ฉลาดหลักแหลมอันนี้ต้องยกให้อาอายสกุณพรเลยค่ะ
ครับผมนี่ก็คือเป็นเรื่องราวเนาะที่สาวสีได้ย้อนเรื่องราวให้ฟังว่า
ค่ะ
ใน moment ของพ่อลูกที่เคยแซวกันเล่นบนเวทีมั่งอะไรมั่งจนนกพงศกรก็ได้เอามาโพสต์ว่าเหมือนว่าอยากมีคู่ใจอยู่นะแต่ว่าไม่มีคือลูกสาวหวงอะไรอย่างนี้ในตอนนั้นเนาะแต่อาอายก็ได้ออกมาตอบแล้วบอกว่าคือก็ไม่ได้ห้ามพ่อนะถ้าพ่ออยากจะมีหรือว่าถ้าถึงเวลาถึงโอกาสว่าถ้าจะมีคุณแม่มาให้จริงๆน้องก็ยินดีอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่ก็ความเป็นคือเป็นความน่ารักของคุณพ่อคุณลูกนะครับผมที่
ค่ะ
มีโมเมนต์น่ารักมาให้เราพวกเราได้ดูกันทุกวันเมื่อกี้ก็ได้นั่งดูไลฟ์สดของเขาที่เหมือนนั่งอยู่บนรถสักอย่างคุยกันเนาะจะไปไหนกันแล้วอายก็กินเป็นแบบเป็นปลาเส้นอะยาวๆอ่ะกินไปด้วยคุยไปด้วยพูดถึงเล่าเรื่องราวเรามาเปิดทันตอนเรื่องราวที่ว่าน้องบอกว่าน้องดื้อมากสมัยอยู่ป.1
ค่ะ ก็ <chuckles> อืมก็ตามประสาเด็กเออ
แล้วน้องตกต้นไม้อะไรเงี้ยเออเราก็ฟังไปแล้วเราก็ยิ้มไปเออพอได้ฟังเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่มาเล่าให้ฟังเป็นเด็กที่เด็กเป็นเด็กที่มีความขยันเก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆเออแล้วก็พูดเก่ง
พูดเก่ง ค่ะ
จริงมี
เป็นเด็กที่พูดเก่งแต่ไม่ได้ก้าวร้าวนะเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็จ๊ะจ๋าตลอด
อืม ครับ
ก่อนหน้านี้ก็เห็นคลิปหนึ่งตอนที่ไปทำการแสดงอยู่ น้องก็แอบเข้าไปใน เต็นท์ของนางเอก
อืม
พี่แพรวธิดาแอบไปกินขนม
ครับ อ๋อ
ทางด้านผู้จัดการน้องแพรวก็ได้ถ่ายลงมาอยู่น่ารักแล้วน้องอาอายก็คือเป็นที่รักของทุกคนในวงเสียงวิหคโดยเฉพาะบอสนกพงศกรกับย่านุ
ครับ ครับผม
ที่หลงลูกหลงหลานหนักมากหลงมากไม่ใช่ว่าลูกหลงพ่อหลงย่านะแต่ทั้งคุณย่าแล้วก็คุณพ่อเนี่ยหลงลูก
อืม ครับผม
ด้วยความน่ารักความช่างพูดความช่างแบบเอาใจความพูดเก่งของน้องอาอายแล้วก็การแสดงหน้าเวทีบอกเลยว่าเอาอยู่
อืม ครับ
ไม่อายไม่ตื่นเวที
จริง ไม่ตื่นเวทีเออแปลกตรงนี้แหละแปลกตรงที่ว่า
ไม่ตื่นเวที
น้องไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่แบบนี้มาก่อนแต่พอน้องมาขึ้นแล้วน้องไม่ตื่นเวทีเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากขอชื่นชมอยากขออวยนิดนึงอยากขออวยนิดนึงคือในเรื่องของการร้องเพลงที่ต้องมีจำเนื้อเพลงจำเนื้อไม่เท่าไหร่นะจำจังหวะดนตรี
อืม อืม
จำขึ้นว่าต้องขึ้นตอนไหนท่อนไหน
อือฮึ
ด้วยนะน้ำเสียงคีย์ที่ใช้ถูกต้องไหมเนี่ยเราขอชื่นชมเลยว่าอาอายเก่งมากจริงๆจากที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่น้องจะมาอยู่วงเสียงวิหคจะมาอยู่กับพ่อนกเนี่ยน้องฝึกร้องเพลงผ่านช่อง YouTube เด็กอายุ
อืม อ๋อ
11 ปีฝึกร้องเพลงจากช่อง YouTube
อืม
จากที่เด็กบางคนดู YouTube เพื่อดูการ์ตูนดูสนุกดูคลิปต่างๆที่มันเป็นคลิปที่เด็กดูแล้วสนุกอะ่ะ
อืมอืมอืม อืม
แต่น้องอาอายใช้ YouTube เป็นประโยชน์คือนำมาร้องเพลงจำเนื้อเพลง
อืม
เนี่ยเราขอชื่นชมน้องอายตรงนี้ไม่แปลกเลยว่าณวันนี้ที่มีแฟนคลับ FC ที่รักน้องอาอายเยอะมากและพร้อมที่จะ support แล้วก็มีผู้ใหญ่เล็งเห็นอย่างทางด้านบอสนกแล้วก็เสียงวิหคนะที่เล็งเห็นว่าอาอายคือเพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งที่พร้อมมาปั้นและเป็นนกน้อยตัวหนึ่งที่จะมาอยู่กับเสียงวิหคพร้อมจะโบยบิน
ครับ ครับผม
ค่ะ
อ่ะเนาะนี่ก็คือแบบ นี่ก็คือเป็นเรื่องราวของเด็กน้อยมหัศจรรย์คนหนึ่งแหละเรียกว่าเป็นเด็กก็ได้เพราะอายุ11ปีแต่ว่า
ค่ะ 11 ปี 11 ปี
มากด้วยความสามารถแล้วก็มีพรสวรรค์ติดตัวมานั่นก็คือเสียงของน้องแล้วน้องก็เป็นเด็กที่น่ารักฉลาดหลักแหลมเนาะ
ค่ะ ค่ะ กตัญญู กตัญญูอยากหาเงินช่วยคุณปู่คุณย่าที่เลี้ยงตนมาด้วยความลำบากแล้วก็อยากจะเดินตามเส้นทางความฝันของตัวเองโดยที่ไม่มีต้นทุนอะไรเลยมีเพียงเสียงที่เป็นพรสวรรค์และการฝึกฝนของน้องเท่านั้นที่แบบ
อืม ครับ อืม
ที่แบบเราต้องทึ่งอ่ะเด็กตัวอายุเท่านี้ยังคิดได้คิดออกว่าตัวเองต้องอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากเป็นนักร้องอยากจะหาเงินช่วยคุณย่าและวันนี้น้องก็ทำได้จริงๆแล้วน้องอาอายก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองซิงเกิลแรกนั่นก็คือหลานยางามบอก็คือเป็นชีวิตของน้องอาอายเลยที่ได้มาถ่ายทอดเป็นบทเพลง
อืม อืม ครับผม อืม ครับ
และทำให้เพลงนี้เป็น เพลงเปิดตัวของน้องอาอายทำให้แฟนคลับรู้จักน้องอาอายมากขึ้นและตอนนี้ก็ยอดวิวก็ไม่ธรรมดา
ครับผม
ล้านแตกเป็นที่เรียบร้อยทะยานขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ 1,100,000 กว่าแล้วนะ
อืม ครับผม
ก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งเหมือนกันที่อยากฝากแฟนคลับ FC ให้ช่วย support น้องแล้วก็ดูเพลงนี้แล้วจะได้รู้ว่าอาอายคือใครอาอายมาจากไหนอาอายเป็นแบบไหนมา
ครับผมอนาคตไกลแน่นอนนะครับสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคนะครับเห็นแค่เปิดมาแค่นี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
ทำออกมาได้ดีมากๆตีโจทย์แตกมากๆแล้วก็บทบาทที่น้องได้รับนะรู้สึกว่าน้องเอาอยู่น้องทำได้ทุกบทบาทจริงๆมารอดูพัฒนาการของสาวน้อยคนนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงพอได้มาอยู่กับเสียงวิหคไปปี2ปี3ปี4นี่จะเป็นยังไงเชื่อว่าน้องจะต้องเก่งขึ้นแน่นอนแล้วก็เชื่อใน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า
เสียงวิหค
หมอลำเสียงวิหคเองที่ปั้นศิลปินมาหลายๆคนแล้วแล้วก็เชื่อในความสามารถของน้องเองหลังจากที่เราได้เห็นผลงานของน้องแล้วอย่างเงี้ยเนาะเรารู้สึกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
น้องเป็นคนที่มีของคนนึงเลยแหละ
ใช่ค่ะ
ยิ่งมาได้ครูบาอาจารย์ดีมาได้อยู่กับพ่อนกแล้วเนี่ยเชื่อว่าอนาคตไกลแน่นอนนะครับฝากด้วยนะครับผมสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคนะครับสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนของวงการหมอลำครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอยากให้คนที่ยังไม่เคยรับชมหรือว่ายังไม่เคยติดตามอยากให้เข้าไปติดตามจริงๆค่ะเพราะน้องอาอายจะทำให้คุณยิ้มแก้มแตกยิ้มไม่หุบแน่นอนค่ะ
อืม ครับผม
สำหรับคลิปนี้ค่ะสาวสีเมืองเลย
บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ก็ได้นำความน่ารักของพ่อนกเนาะแล้วก็ลูกนกอย่างอาอายมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันนะคะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเนาะไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ